นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธขึ้นสามค่ำเดือนสี่ปีขาน วันนี้เป็นวันธงชัยนะครับ เหมาะแก่การมงคล สีความสำเร็จของวันนี้สีคือคือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามชัยสิงเอี้ย เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอป่าผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขศูนย์และเลขเก้า Mindset วันนี้นักปราชญ์สอนไว้ว่าวาจาที่มีภัยเพราะในใจนั้นมีพิษ วาจาไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะไม่คิดก่อนพูดออกไป วาจาที่สิ้นคิดจะทำให้ชีวิตไม่ปลอดภัย ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ